ก็ถึงบ้านนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ วันหยุดปุ๊บเราก็ตื่นเช้านะคะ เพราะว่าเฮาสิเอ่อเดินทางไปซักผ้าจ้า ซักผ้าอบแห้งค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกแบบอื้อหือไม่ใช่แบบธรรมดานะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยจ้า ดิฉันกะทำหน้าที่ในการ เดี๋ยวนะหาไม่เจอทำหน้าที่ในการที่จะไปทำภารกิจตอนเช้าไปซักผ้าแล้วดิฉันกะสิไปส่งไปรษณีย์ให้ลูกค้านะคะ หน้าที่ดิฉันก็คือต้องไปส่งไปรษณีย์ไปส่งไปรษณีย์กว่าจะแล้วก็ประมาณสองโมงเช้าพอดีถ้าไปรษณีย์เปิด เราก็จะไปดูร้านขนมร้านหนึ่งนะคะ ที่เป็นกระแสเป็นสินค้านำเข้าจ้ะน้องหญิงก็เลยจะถ่ายบรรยากาศมาให้มึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซักผ้าก่อน ไปซักใส่ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ ร้านสะดวกซักบ่ซักบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างฝนมันตกค่ะ มันสีบกน่าจะตกบนมือมัดเว้น นี่น้ำท่วมเลยเห็นบ่นี่น้ำท่วมเลยนะคะ ดิฉันก็ เออ ต้องไปซักแห้งค่ะ อบแห้งไปเลยจ้า มันถึงจะไม่เสียเวลานะคะ ตรงไปค่ะอืมเฮ็ดแต่เช้าแล้วแต่เช้าค่ะ แล้วช่วงบ่ายก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้งานวันเกิดหลานก็จะส่งสั่งเนื้อยงเนื้อย่างมากินค่ะ ต้องช่วงบ่ายค่ะ ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงค่ะ นี่เขาเปิดแต่แต่เก้าโมงเช้านะคะเนื้อย่างเกาหลีค่ะ เอาฝากไปค่ะ มันก็จะเป็นเบลอๆหน่อยนะคะ นี่เอารถมา วันนี้เขามีงานแจกกิจกรรมตรงนี้ด้วย แจกบัตรเขาว้าวเขาเรียกแจกบัตรอ่ะเขาจะแจกเออไหว้ครูนะคะ นี่เขาก็จะมีงงมีงานค่ะ นี่แหละช่วงบ่ายก็มารับบัตรนะคะ มารับบัตรแจกว่ากี่บัตรแล้วเขาก็จะเตรียม เตรียมตัวเอายาแล้วมาทำอะไรอ๋อรถซาเล้งเหรอมาสมรถอ่ะโอเคค่ะเราออกสายไปทางนี้นะคะ นี่ถนนพุทธสาครค่ะ ออกซ้ายไปทางนี้ ถนนพุทธสาครนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆค่ะ มันก็จะเป็นฝ้านิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเอ่อบรรยากาศมันเป็นแบบอากาศมันชื้นนะคะ มันชื้น รถก็บ่ค่อยหลายปานใดค่ะวันหยุดค่ะเราก็ต้องพาตื่นแต่เช้าเฮ็ดภารกิจให้มันแล้วแต่เช้าค่ะ มันถึงจะได้ไม่เสียเวลานะคะตรงไปจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเนื้อย่างเกาหลีคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งค่ะ คนละครึ่งคนละครึ่ง สองร้อยหมดพอดีเลย วันนี้จะบริใส่อย่างนะคะคนละครึ่งเพราะว่าต้องเออ เนื้อย่างเกาหลีค่ะ ดิฉันต้องออกขวาสักนิดนึงออกซ้าย น้ำชื้นค่ะอุตส่าห์ล้างรถมาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในซอยเก้าหนึ่งนะคะเพื่อทะลุ ปั๊มน้ำมันปตทบางห้าสิบไปซักผ้าค่ะ มันมีหม่องซักอยู่หม่องหนึ่งกับหม่องหม่องตลาดกระทุ่มแบนก็มีค่ะแต่ว่าเขาบ่ได้ไปซักนะคะเพราะว่าเอาใส่ว่าอยู่ปั๊มน้ำมันได้สิ นั่งชิลๆที่สวยกินกาแฟกาแฟไปเรื่อยๆ แล้วสิเข้าไปกระทุ่มแบนนะคะ ถามว่าอยู่บ้านมีซักว่ามีค่ะแต่พี่สาวมันซักค่ะไม่มองตากค่ะ วันหยุดต่างคนก็ต่างซักผ้ามาเป็นครอบครัวของแกซักเฮากะ มาซักอบไปเลยจากของเฮาจ้าเพราะว่าถึงซิมองตากค่ะเดี๋ยวมันสิบ่แห้ง เดี๋ยววันพุธแล้วก็เดินทางแล้วจ้า สะพานจาสีเจริญมาแล้วนะคะดิฉันกะ เออเลี้ยวมองซอยทางปั๊มปตทนี่ค่ะ เราจะเข้าเพชรเกษมเก้าหนึ่งนะคะ เราจะทะลุถนนเพชรเกษมค่ะ นี่ทะลุถนนเพชรเกษม เพื่อที่จะไปทะลุถนนเพชรเกษมนะคะ เข้ามาในซอยนี้ค่ะ นี่เขาบอกว่าทางลัดนะคะทางกับจะโพด่านสั่งพอดีค่ะ ด่านช่าง อันนี้เซเว่นเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ จะได้กินข้าวเซเว่นหลายมืออยู่เดี๋ยวมึงส่ง ข้าวต้ม เออก็มีตลาดตรงนั้นขายข้าวต้มเลยนะ ยี่สิบบาทนะ ก็ได้ซื้อทุกทุกเย็นนะจ๊ะ เราต้องได้ซื้อตู้เย็นแล้วนะคะ ตรงไปจ้า รถก็ถือว่าเยอะนะตีห้าครึ่ง ก็ถือว่ารถก็ยังแรง เซเว่นอยู่กลางซอยเขาก็มีนะถนนเส้นนี้ก็มีตั้งสามเซเว่น มีหลายที่มากค่ะ นี่นี่ซอยเก้าหนึ่ง อากาศก็จะเบลอๆหน่อยนะคะเพราะอากาศมันชื้นค่ะ เป็นละอองฝน นี่โรงงาน เอ็น ดี อยู่นี่ โรงงาน เอ็น ดี อยู่ตรงนี้นะคะซักผ้าประมาณหนึ่งชั่วโมง ซักผ้าประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะทำเอ่อระหว่างตัดซักผ้าเราก็จะทำคลิปนะคะ เราก็จะทำคลิปวิดีโอเก้าอี้ตัวใหม่ของเราค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซเว่นติดกับ ซี เจ นะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นแมคโครค่ะ ข้างๆพอพีแมคโครอ้อมน้อยค่ะ เป็นตลาดอ้อมน้อยมาร์เก็ตเก่านะคะ แล้วก็กลายเป็นแมคโครอ้อมน้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันไฟได้หลายทางหน้าคือ เพชรเกษมค่ะ ถนนเพชรเกษมนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวเข้าถนนเพชรเกษมค่ะ นี่ เลี้ยวเข้าถนนเพชรเกษม อันนี้โรงงานตะอูดนะคะ โรงงานยางรถยนต์ตะอูดอยู่ฝั่งขวา เนี่ยอันสี อ่า สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ ลวดน้ำตาลขาวน้ำตาลเนี่ย หลังจากนั้นเราก็เข้าถนนเพชรเกษมนะคะ เข้าถนนเพชรเกษมแล้ว นี่ค่ะก็เลี้ยวซ้ายไปแล้วจ้า นี่คือด่านช่างนะคะ ด่านช่าง ไม่ใช่ตำบลนะคะ เป็นสถานที่ช่างรถสมัยเก่าค่ะ ตำบลอ้อมน้อยเหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็แมคโคร อันนี้ตลาดด่านช่าง ภารกิจของเราเยอะแยะมากมาย แล้วนี่เห็นปั๊มปตทข้างหน้าปะคะ นี่ค่ะสิไปซักผ้าตรงนี้จ้า เนี่ย โรงงานของเราอยู่เพชรเกษมร้อยยี่สิบสองตรงนี้ นี่นะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้าปั๊มปตทตรงนี้จ้า นี่ กึกกึยกึกกึย อะไรอ่ะ รถใครมาจอดตรงนี้ นี่นะคะ เลี้ยวเข้าปตทตรงนี้ค่ะ มุมนี้ล่ะเราก็จะมาซักผ้ามุมนี้ ที่นี่คือที่ ซักผ้าสำหรับเรานะคะ เนี่ยก็ซักยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ นี่เอามาจากตรงนี้เลย ร้านนี้ก็ซักผ้า ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเอาไหม จากตรงนี้มันยังสะดวก นี่ค่ะ ตรงก๋วยเตี๋ยวแกระนี่นะคะ ซักผ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ อะไรอ่ะ เขาทำกับข้าวเราเหรอ แล้วเราก็จะไปหยอดเหรียญตรงนี้นะคะ อืม ห้าสิบบาท เดี๋ยวเราจะไปแลกเหรียญ แลกเหรียญเหรอ นี่เลยค่ะแลกเหรียญ ว้ายตาย นี่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ ทำไมไม่ได้วะ ไม่ได้สักเหรียญเลยอ่ะก็เราก็มาหยอดตรงนี้นะคะ น้ำยาซักผ้า
สวัสดีค่ะ กรุณาหยอดเหรียญ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยา อันนี้คือ ซักผ้าเลย อันนี้ปรับผ้านุ่ม อันนี้ปรับผ้านุ่มทีนี้เราก็จะมาซักผ้าค่ะ เอาตัวนี้ละกัน กดตรงนี้
กรุณารับสินค้า
ครบพอดี
กรุณารับสินค้า
ครบพอดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ เอาน้ำยาซักผ้าใส่ก่อน น้ำยาซักผ้าใส่ นี่นะคะ น้ำยาซักผ้า น้ำยาซักผ้าใส่นี้ น้ำยา แล้วก็ น้ำยาซัก ใส่ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มต่อ แล้วก็หยอดใส่ นะคะ ได้แล้วแล้วก็หยอดเหรียญตรงนี้นะคะ นี่กรุณาหยอดเหรียญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเหรียญพอดีแล้วทีนี้เราก็กด เริ่มทำงานสามสิบนาทีเป็นอันจบนะคะ แล้วก็รอเครื่องปั่นแล้ว อุ้ย สักประมาณสามสิบนาทีนะคะ สามสิบนาทีกะ บ่โดนปานใด บ่โดนปานใดแต่ว่าห้าก็สิ ไปแลกตังค์ที่เซเว่นอเมซอนยังไม่เปิดนะคะ เรามาดูว่าอเมซอนเขาเปิดหรือยังเราจะได้ไปแลกเงิน เปิดหรือยัง ยังไม่เปิดค่ะ ยังไม่เปิดเราก็ไปเซเว่นเลยจ้ะ ไปซื้อของเซเว่น เพื่อที่จะมาแลกเหรียญนะคะ นี่ค่ะย่างไปเลยค่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรทำไมคนเยอะอย่างนี้ล่ะ เอ้ย ซื้อของเซเว่นก่อน โจ๊กหมูดำตรงนี้ แล้วก็เป็นไข่เอ่อ ไข่ลวก เดี๋ยวดูอย่างอื่นด้วยจ้า ดูอย่างอื่นด้วย อืม เออ นี่ไงได้แบรนด์แล้ว โอเค เดี๋ยวจ่ายเซเว่นก่อนนะคะ
ตู้น้ำได้สิบบาทนะคะไปด้วย ห้าแปดค่ะ
เก็บ
เลยนะคะ ห้าร้อย เอ็มสแตม
เอ็ม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไปไว้ ที่รถตู้วันหนึ่งแล้วก็ แกงเออ แกง
สี่ร้อยสองที่ร้านได้เอ็มหนึ่ง
ไปงั้นเลย
อืม ใช่ใช่
อ้าวมีมีคนอยู่อยู่เดี๋ยวมีคนอยู่ ไม่กินกาแฟไหม ยังยัง กินไหม ก็กินมาแล้ว เออไปตามคนนี้ไว้น่ะเดี๋ยวให้เจ้าของเอไปตามไว้
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะวางได้ค่ะ มีวางมือไหมคะ วางมือค่ะเชิญ โจ๊กค่ะ
และแล้วดิฉันก็ เดินกลับไปค่ะ ดิฉันเดินกลับไปที่พักดิฉัน แล้วเขาก็เปิดเรื่อยๆ ก็จะเริ่มสว่างแล้วนะคะนี่ เริ่มสว่าง แต่ก็มืดเติบนะคะ เราก็จะไปที่ของเรานะคะอันนี้บอกกินค่ะอันนี้ไปไว้ในรถ เราจะไปไว้ในรถแล้วก็กินตอนซักเสร็จนะคะ เก็บไว้ในรถก่อน นี่ อันนี้ที่ซักผ้าไม่ต้องไปกิน เดี๋ยวเราจะไปไว้ในรถนะคะ นี่ เอาไว้ตรงนี้ถึงจะไม่หก ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวหกมาก็สิยากอีก นี่เอาไว้ข้างล่างดีกว่าอันตราย เพราะว่าเคยกินแล้วมันหกเริ่มสว่างแล้วค่ะดิฉันกะเป็นนิทานหน้าซักผ้าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงทั้งซักทั้งอบนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง อย่างละสามสิบเฮ้ยอ๋ออยู่ตรงนี้ อันนี้เหลือสิบเก้านาที เราก็จะมานั่งตรงนี้ค่ะ นี่มานั่ง อบ อบ อบห้าสิบบาท ราคาอบห้าสิบบาท เดี๋ยวเราก็จะแลกเงินไว้นะคะ ราคาอบห้าสิบบาทเราก็จะแลกเงินเลยเดี๋ยวนะคะเราจะหมุนกล้องก่อนหลังจากที่เสร็จพักผ้านะคะ ดิฉันก็จะมาอเมซอนนะคะ สั่งแล้วยังไม่ได้นะคะข่าววิวด้านนี้นะคะมีเยอะแยะเลยคนต่อคิวดิฉันก็จะนั่งรอนะคะ ตอนนี้เราอยู่นัมเบอร์ที่สิบแปดนะคะรอไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องหญิงซักพงซักผ้าแล้วซื้ออเมซอนเรียบร้อยแล้วนะคะห้ากสิบกลับค่ะ เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอกระทุ่มแบนนะคะเฮาสิไปส่งไปรษณีย์ตอนนี้จักโมงแล้ว เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดโมงสิบหกไปถึงกระทุ่มแบนก็พอดีเขาเปิดแปดโมงครึ่งไปรษณีย์นะคะ แล้วก็สิไปเมืองลานเขาเรียกว่าร้าน ร้านที่เขาขายขนมไม่รู้เขาเปิดกี่โมง หรือวันอาทิตย์ก็เปิดหรือเปล่าเราจะไปดูกันนะคะ